Sorry ass DJ.
ได้มาแล้วค่ะ ขนม ButterBear เมื่อวานเราไปต่อคิวซื้อมาตอน3
ว้าว
ทุ่ม
3 ทุ่มต่อคิวนานไหมคะ
ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงนะคะ ได้อะไรมาบ้าง่คะ
นี ได้เป็นคุกกี้หนังสือนิทาน
ว้าวแล้วก็
แล้วก็ butterfly
ว้า
แล้วก็โปสการ์ดค่ะ
ว ว้าว
อันนี้น่ารักมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมากินขนมกัน เริ่มจากอันไหนก่อนดีคะ butterfly แล้วกันนะคะ นี่ทุกคนคือกล่องเขาน่ารักมากแกะกันเลย อุ้ย
อุ๊ย ออกมาแล้ว
นี่เป็นบัตรนะคะ ว่ามันมี flavor อะไรบ้าง ว้าว นี่ค่ะทุกคนมันจะเป็น butterfly จิ๋วๆ
อ๋อเป็นชิ้นๆขอดูหน่อยค่ะ มันมีหลายรสเหรอ เนี่ยมันเขียนว่าเป็นสี่รสอะ
มีรส วานิลลา สตรอเบอรี่ช็อกโกแลต อันนี้คือเลมอน
อ่ะฮะ
อันนี้คือสตรอเบอรี่
อ๋อเลมอนด้วย
นี่คือ white chocolate ค่ะ
โอเค ชิมอันไหนก่อนคะ
white chocolate
โอเค ในกล่องมันก็จะมีอย่างนี้ทั้งหมดกี่ชิ้นอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
11
อืม หุยกรอบอ่ะอ๋อแล้วก็จะมีเคลือบในขอหยิบชิ้นออกมาให้ดูหน่อยค่ะ นี่เป็นแบบนี้จ้า
อร่อยมากหวานหวานทุกคน เมื่อกี้เราแช่ตู้เย็นมาแล้วนะคะ
อ๋อแช่ตู้เย็นไว้แป๊บหนึ่งแล้วกล่องก็น่ารักอะค่ะเป็นแบบนี้นะ กล่องหนังสืออะไรคะเนี่ย
คุกกี้ค่ะ
หนังสือนิทานเหรอคะ
ใช่แล้ว
อ๋อหนังสือนิทานเดี๋ยวขอเปิดดูก่อนว่ามันเป็นยังไงดูข้างกล่องก่อน มันก็จะเป็นลายต่างๆเอ๊ะ คุกกี้รวมรสนี่ไงเห็นแล้วเขาเปิดกล่องไหนดีนะ
มันจะเป็นรูปหนังสือนิทานนะคะ
โอ้เป็นหนังสือนิทานจริงๆเลยอ่ะ ไม่กล้าทานเลยค่ะ อ๋อนี่นี่นี่มีที่เปิดหนังสืออยู่ตรงนี้ เปิดออกมาได้เลยนะจ๊ะ
ใหญ่มาก
อ๋อแล้วมันก็จะเป็นถุงแบบนี้
เป็นชิ้น
เป็นชิ้นๆเป็นรูปหมีเหรอคะ
ใช่แล้วถ้าเรากินไม่หมดเราเทใส่กล่องนี้แล้วก็ปิดไว้ได้
หรอเนี่ยมันจะเป็น กลมๆแล้วมันเป็นหูหมีอ๋อแล้วเป็นสี่เหลี่ยมไม่เหมือนกัน
อันนี้เป็นรูป สี่เหลี่ยม
อันนี้เป็นคนละรสเนาะ
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็น
อะไรอุ้ยโอ้ยสีชมพูจ้าสตรอเบอรี่เหรอ
สี่เหลี่ยม
เอาสี่เหลี่ยมเหมือนกันเหรอคะ อ๋อสี่เหลี่ยมแต่คนละรสหมดเลย
อีกอันนึงเป็น
อีกกล่องนึง
รูปดอกไม้ค่ะ
อ่าเป็นรูปดอกไม้ค่ะอ๋อมันก็จะบอกอยู่ใช่ไหมว่าเป็นรสอะไรใช่ไหม
แต่ถ้า
นี่ไงอันนี้เป็นรสนี้
จะซื้ออันนี้ต้องซื้อมา4 เล่มเลยนะคะเลือก1เล่มไม่ได้
ใช่ มันจะเป็นชุดกันอ๋ออันนี้ไงมันก็จะเป็นนี่อยู่ตรงบอกอยู่ตรงนี้ค่ะน่ารักดีอ่ะ <laughs> หนังสืออะไรอร่อยที่สุดในโลก ลองชิมรสไหน
ลองชิมรส
สี่กล่องนะคะ
น้องหมีไหม
หมีอันไหน
อันนี้ค่ะ
ช็อกโกแลตเหรอคะ เอ๊ มีที่ฉีกด้วยใช่ไหม ไหนขอดู
เดี๋ยวเราจะเทใส่กล่องเลยนะ
ขอดูชิ้นหนึ่งค่ะ
นี่ น่ารักมากเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ
เอ้ยกัดหูเลยค่ะ ช็อกโกแลตชิพด้วยเหรอ อ๋อ มีนี้อยู่ข้างหลัง
อืม อร่อย ไม่หวานมากนะคะ แต่อร่อย
ก็ลองไปกันได้ที่ซื้อมาจากที่ไหนนะคะ
เอ็มสเกีย
เอ็มสเฟียร์ที่ร้าน ButterBear ค่ะ
แต่ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกคนอาจจะได้เจอน้องหมีเลยนะคะ
เอาไม่รู้เนอะว่าวันไหนใช่ไหมคะเขาจะมีตารางใช่ไหมเขาจะบอกไว้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ถ้าใครชอบลองไป ซื้อมาชิมกันดูนะคะ
ซื้อมากินได้นะคะจะบอกว่าอร่อย
อร่อยใช่ไหมแต่เมื่อวานเราไปไม่ได้กินน้ำแบบนั้นเลยอะค่ะเพราะว่ามันหมด
ใช่ ใช่มันหมด
แต่ว่าเราไปตอนค่ำเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องต่อคิวนานใช่ไหมคะ
สลัดชี ถูกต้อง
ไม่เพราะว่ามันมีขนมแล้วมันก็ต้องต่อคิวแล้วมันก็มาจ่ายตังค์ไงช่องจ่ายตังค์เขามีสองช่องใช่ไหมก็เลย
มันเลยคิวยาว
เลยคิวยาวหน่อยนึงแต่ว่าอร่อยดีค่ะ
อร่อยก็โอเคค่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง grace.bubblegum ด้วยนะคะบ๊ายบาย